สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมทางช่องพระย่อยบ้านบ้าน Channel นะครับ สำหรับช่องพระย่อยบ้านบ้าน Channel นะครับ ตามหาความรู้นะครับ ว่าพระที่ได้ทำคลิปลงไปนะครับ ในแต่ละคลิป เป็นพระแท้หรือพระไม่แท้ยังไงนะครับ เจอกันอีกคลิปนะครับ กับวันนี้กับช่องพระย่อยบ้านบ้าน Channel นะครับ เป็นพระตาหลวงสุขนะครับ วัดควนเถีย จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เป็นรูปเหมือนนะครับ องค์เล็กนะครับ ว่าจะเป็นพระแท้หรือพระไม่แท้ยังไงนะครับ มาดูกันนะครับกับ พระตาหลวงสุขนะครับ และอีกอย่างนะครับ พระองค์นี้นะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ หรือว่าเนื้ออะไรนะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่ทราบก็ ให้คำแนะนำติชมบอกกล่าวกันมาได้ใต้คลิปนะครับ คอมเมนต์กันมาได้ใต้คลิปนะครับ ทุกๆท่าน ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมทางช่องพระย่อยบ้านบ้าน Channel นะครับ และขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ได้คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ สำหรับพระนะครับตาหลวงสุข รูปเหมือนนะครับลอยองค์นะครับแบบนี้ ไม่เคยเห็นนะครับนะ เพิ่งจะเจอนะครับแบบนี้นะครับ อยากทราบนะครับว่า พระนะครับองค์นี้จัดสร้างในปีพ.ศ. เท่าไหร่นะครับ หรือว่าจัดสร้างที่วัดควนเถียไหมนะครับ หรือว่าจัดสร้างที่วัดอะไรนะครับท่านใดที่ทราบก็บอกกล่าวกันมาได้นะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ มาดูกันนะครับสำหรับ พระตาหลวงสุขนะครับ ว่าจะเป็นพระแท้หรือพระไม่แท้ยังไงนะครับ และพระองค์นี้นะครับถ้าเกิดแท้มีราคาเล่นเช่าหากันไหมนะครับ ราคาอยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่ทราบนะครับ คอมเมนต์นะครับให้คำแนะนำกันมาได้ใต้คลิปนะครับ ทุกๆท่าน บอกกล่าวกันมาได้นะครับ สำหรับตาหลวงสุขนะครับ เป็นพระเกจินะครับ ที่ ชาวบ้านให้ความศรัทธานะครับเลื่อมใส ท่านเป็นอย่างมากนะครับ เป็นที่เคารพนะครับของชาวบ้านนะครับ และมีฉายานะครับว่าวาจาสิทธิ์นะครับพูดอะไรเป็นไปตามนั้นนะครับสำหรับ ตาหลวงสุขนะครับวัดควนเถียนะครับ ท่านพูดอะไรก็จะเป็นเหมือนที่ท่านพูดนะครับ มีวาจาศักดิ์สิทธิ์นะครับ และเป็นพระนะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับที่อยากแนะนำให้พี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่าน ที่ได้เข้ามาชมทางช่องพระย่อยบ้านบ้าน Channel นะครับ ได้รู้จักพระเกจินะครับ ที่มีวัดปฏิบัติที่ งดงามนะครับ และน่าเลื่อมใสนะครับเป็นที่ศรัทธาของชาวบ้านนะครับ อยากให้เป็นที่รู้จักนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ หากถูกใจคลิปนะครับทุกๆคลิปที่ได้ทำลงไปนะครับ ฝากพี่ๆเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกๆท่าน เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ จะได้นำพระนะครับมาทำคลิปมาลงให้พี่ๆเพื่อนๆได้ติชมกันอีกนะครับ จะทยอยนะครับทำคลิปนะครับนำพระที่เก็บสะสมไว้นะครับ มาลง ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ติชมกันนะครับว่าในแต่ละคลิปนะครับ เป็นพระแท้หรือพระไม่แท้ยังไงนะครับ สำหรับพระตะหลวงสุขนะครับองค์นี้นะครับเป็นเนื้ออะไรนะครับ สร้างปีอะไรนะครับสร้างขึ้นในวาระอะไร พี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่ทราบ ข้อ บอกกล่าวคอมเมนต์กันมาได้นะครับใต้คลิปทุกๆท่าน และขอบคุณอีกครั้งนะครับ ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมทางช่องพระย่อยบ้านบ้าน Channel นะครับ และขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวมาดูใต้ฐานนะครับใต้ฐานขององค์พระนะครับ จะเป็นพระแท้หรือพระไม่แท้ยังไง รบกวนพี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกๆท่านที่เข้ามารับชม ทางช่องพระย่อยบ้านบ้าน Channel นะครับ คอมเมนต์กันมาได้นะครับ เดี๋ยวมาดูใต้ฐานนะครับ เป็นกริ่งนะครับกับ สำหรับพระองค์นี้นะครับ มีกริ่งด้านในนะครับนะ แต่จะเป็นเนื้อเงินนะครับหรือเนื้ออะไรนะครับ รบกวนพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ท่านใดที่ทราบบอกกันมาได้นะครับ เพื่อที่จะได้ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับจะได้ ไม่เป็นข้อมูลที่ผิดพลาดนะครับว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับ จัดสร้างในปีพ.ศ. เท่าไหร่นะครับ สำหรับตาหลวงสุขวัดควนเถียนะครับก็เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้านเป็นอย่างมากนะครับ ท่านใดที่มีนะครับพระของท่านไว้นะครับ ก็จะเป็นที่รักนะครับหวงแหนนะครับ จะเป็นที่เคารพบูชานะครับ มีเรื่องราวปาฏิหาริย์นะครับ กับบารมีนะครับตาหลวงสุขมากมายนะครับทั้งเรื่องเอาเหรียญมาตำน้ำมนต์นะครับนะ เรื่องวาจาศักดิ์สิทธิ์นะครับ พูดแบบไหนเป็นอย่างนั้นนะครับ สำหรับพระนะครับรูปเหมือนองค์เล็กนะครับแบบนี้ ไม่เคยเห็นนะครับไม่เคยเจอนะครับแต่องค์นี้นะครับ ตาให้มานะครับนะ ผู้ใหญ่ให้มานะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ ที่ได้มอบนะครับพระตาหลวงสุขนะครับมอบให้มา ฝากอีกครั้งนะครับหากถูกใจคลิปทุกๆคลิปที่ได้ทำลงไปนะครับ ฝากพี่ๆเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกๆท่าน ดูใต้ฐานอีกรอบนะครับ พระองค์นี้นะครับ น่าจะเป็นเนื้อเงินนะครับแต่จะใช่หรือเปล่านะครับ อาจจะสะท้อนแสงนะครับต้องขออภัยพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมทางช่องพระย่อยบ้านบ้าน Channel นะครับ แล้วเจอกันในคลิปใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ สวัสดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ ขอบคุณครับ